สถาบัน Rajanukul กรมสุขภาพจิต กระทรวงสาธารณสุข เสนอ ปัญหาการกินในเด็ก Feeding Problems in Children การกินอาหารสำหรับเด็ก คือการให้สารอาหารแก่เด็ก เพื่อให้เด็กมีการเจริญเติบโต และพัฒนาการที่เหมาะสม เด็กเล็กยังไม่สามารถกินอาหารได้เอง ต้องอาศัยผู้เลี้ยงดูป้อนอาหาร ต่อมาเด็กจึงเริ่มเรียนรู้จนสามารถกินอาหารด้วยตนเองได้ ความสำคัญของการกินในเด็ก นอกเหนือจะต้องคำนึงถึงสารอาหารที่เด็กควรจะได้รับแล้ว การกินอาหารยังเป็นปฏิสัมพันธ์ทางสังคมอย่างหนึ่ง ที่เด็กและคนในครอบครัวจะมีปฏิสัมพันธ์ต่อกันในช่วงมื้ออาหาร ปัญหาการกินได้แก่ ปัญหาเด็กกินยาก ไม่ยอมกินข้าว เบื่ออาหาร กินช้า อมข้าว และอื่นๆ เป็นปัญหาที่พบบ่อยในสังคมไทย อันเนื่องมาจากความไม่เข้าใจในพัฒนาการและธรรมชาติการกินของเด็ก ในปัจจุบันพบปัญหาเหล่านี้มากขึ้นเรื่อยๆ ทำให้เกิดความเครียดต่อทั้งผู้ปกครองและเด็กได้อย่างมาก หากผู้ปกครองแก้ไขปัญหาไม่ถูกต้อง ปัญหานี้จะทวีความรุนแรงมากขึ้น จนอาจทำให้เกิดปัญหาความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครองและเด็ก หรือปัญหาพฤติกรรมอื่นๆตามมาได้ ดังนั้นจึงควรมีการป้องกันที่ดี และรีบแก้ไขปัญหาดังกล่าวตั้งแต่เบื้องต้น พัฒนาการด้านการกินของเด็ก ผู้ปกครองควรมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับพัฒนาการด้านการกินของเด็กแต่ละช่วงวัย พร้อมกับการฝึกฝนให้มีระเบียบวินัยในการกินอาหาร พัฒนาการด้านการกินของเด็กจะสัมพันธ์กับพัฒนาการด้านร่างกาย และสังคมของเด็กแต่ละช่วงวัย เด็กอายุ สิบสองถึงสามสิบหก เดือน จะเริ่มกินอาหารที่มีลักษณะของเนื้ออาหารต่างๆได้มากขึ้น การเคี้ยวมีประสิทธิภาพมากขึ้น สามารถดื่มน้ำจากแก้วปากกว้างได้ หลังจากอายุ สามสิบหก เดือน เด็กจะกินอาหารแข็งได้เหมือนผู้ใหญ่ สามารถดื่มน้ำและนมจากแก้วได้ ทั้งนี้ผู้ปกครองมีบทบาทในการกำหนดกฎเกณฑ์ที่เหมาะสมในการกินอาหาร เช่น ควรกินเมื่อไหร่ ที่ไหน อะไร และใช้เวลากินอาหารแต่ละมื้อเพียงใด แต่สำหรับปริมาณอาหารนั้น เด็กจะเป็นผู้กำหนดเอง คำแนะนำในการให้อาหารเด็กสำหรับผู้ปกครอง ผู้เลี้ยงดูรับผิดชอบด้าน หนึ่ง เลือกชนิดอาหารให้เด็ก สอง กำหนดกิจวัตรประจำวันในการกินอาหาร สาม จัดสิ่งแวดล้อมในการกินอาหารให้ดี ไม่เครียด สี่ เป็นแบบอย่างในการกินอาหารที่ดี ห้า ทำให้ช่วงเวลาระหว่างมื้ออาหารเป็นเวลาสำหรับครอบครัว ผู้เลี้ยงดูต้อง หนึ่ง ให้อาหารชนิดใหม่ซ้ำๆ อย่างน้อย แปดถึงสิบ ครั้ง ก่อนที่จะบอกให้เด็กยอมรับหรือปฏิเสธอาหารชนิดนั้น สอง ให้อาหารหลักสามมื้อ และอาหารว่างสองมื้อในแต่ละวัน สาม สอนวิธีการกินอาหาร เพื่อให้เด็กกินอาหารด้วยตนเอง เช่น วิธีจับช้อน การดื่มน้ำจากแก้ว เป็นต้น การป้องกันปัญหาการกินในเด็ก ปัญหาการกินในเด็กสามารถป้องกันได้ ด้วยการฝึกหัดให้เด็กมีสุขนิสัยการกินที่ดีตั้งแต่แรก โดยฝึกฝนให้เด็กมีระเบียบวินัย ให้เด็กช่วยเหลือตนเองได้มากขึ้นเรื่อยๆตามวัย และรับผิดชอบในการกินอาหารของตนเอง ซึ่งจะนำไปสู่ความรับผิดชอบต่อตนเองในเรื่องอื่นๆต่อไป ฟินนี่ หนึ่งเก้าแปดหก ได้ให้ข้อแนะนำสำหรับผู้ปกครองในการฝึกระเบียบวินัยการกิน ซึ่งสามารถแนะนำเด็กตั้งแต่อายุ สิบห้าถึงสิบแปด เดือนดังนี้ หนึ่ง จัดเวลาอาหาร ให้สมาชิกทุกคนในบ้านนั่งร่วมโต๊ะพร้อมกัน ไม่เปิดโทรทัศน์ระหว่างมื้ออาหาร สอง กำหนดเวลากินอาหารไม่ให้นานเกินไป ไม่ควรเกิน สามสิบ นาที สาม กำหนดกฎเกณฑ์สำหรับมื้ออาหารให้เด็กปฏิบัติ เช่น นั่งอยู่บนเก้าอี้จนอิ่ม ใช้ช้อนตักอาหาร ห้ามบ้วนอาหาร เป็นต้น สี่ บอกเด็กให้ทราบกฎเกณฑ์ด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลทุกครั้ง ที่เริ่มมื้ออาหาร จนกว่าเด็กจะสามารถปฏิบัติตามได้อย่างสม่ำเสมอ ห้า ตักอาหารให้เด็กในปริมาณแต่น้อย ที่เด็กจะกินได้ทั้งหมด แล้วค่อยตักเติมใหม่ หลังจากกินหมด แต่อย่าบังคับให้เด็กต้องกินให้หมดจาน หก ให้เด็กมีส่วนร่วมในการสนทนาด้วย เวลาอาหารควรเป็นเวลาที่พูดแต่เรื่องดีๆ พูดชื่นชมเด็กถึงความดีที่เขาได้ทำ ต้องระวังที่จะไม่กล่าวตักเตือนหรือตำหนิเด็กในขณะกินอาหาร เจ็ด ชมเด็กเมื่อปฏิบัติตามกฎที่ตั้งไว้ แปด เมื่อเด็กไม่ปฏิบัติตามกฎ เตือนให้เด็กได้แก้ไข แต่ถ้ายังคงฝืนกฎเป็นครั้งที่สาม อาจใช้วิธีแยกเด็กไปอยู่ตามลำพัง โดยไม่ให้ความสนใจเป็นเวลาชั่วขณะ เก้า เมื่อหมดเวลาที่กำหนด ให้เก็บโต๊ะอาหารโดยไม่ต้องสนใจว่าเด็กจะกินหมดแล้วหรือไม่ ไม่ต้องพูดอะไรอื่นอีก นอกจากบอกว่าหมดเวลาแล้ว สิบ ถ้าเด็กกินไม่หมด ไม่มีการให้อาหารหรือของว่างอื่นใดนอกจากน้ำเปล่า ก่อนจะถึงมื้อถัดไป สิบเอ็ด ถึงแม้เด็กกินอาหารได้ตามปกติ ก็ควรกำหนดอาหารว่างไม่ให้มีมากเกินไป อาหารว่างเป็นอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการมากกว่าอาหารกินเล่น เพราะถ้าเด็กกินอาหารเหล่านี้มากไป ก็จะไม่หิวเมื่อถึงเวลาอาหาร สิบสอง เมื่อเด็กปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ต่างๆได้ดี ก็ไม่จำเป็นต้องบอกกฎเกณฑ์เด็กอีกต่อไป แต่วิธีที่จะทบทวนไม่ให้เด็กลืมกฎเกณฑ์ คือการชมเป็นระยะระยะ ที่เด็กทำได้ตามกฎนั้นๆ